5 วิธีการออกกำลังกายทำยังไงให้เพิ่มกล้ามเนื้อแล้วก็ลดไขมันได้อย่างสมบูรณ์แบบ เดี๋ยววันนี้มาฟังกันค่ะ เพื่อนๆหลายคนรู้หรือเปล่าว่าเรา overtrain ในการออกกำลังกายหรือเปล่า หรือว่าเราออกกำลังกายแบบผิดวิธีหรือเปล่า การ cardio กับ weight training มันเอามาออกกำลังกายรวมกันได้หรือเปล่า วันนี้พี่ออยมีคำตอบให้ค่ะ สวัสดีค่ะ ออยปัจจุบันเป็นนักวิ่ง เป็นเทรนเนอร์ แล้วก็เป็นโค้ชโภชนาการค่ะ ถ้าใครสนใจอยากจะปรึกษาสัดส่วนเรื่องของการกินนะคะ เรื่องโภชนาการ เรื่องการออกกำลังกาย ก็สามารถทัก inbox มาได้เลยนะคะ ซึ่งการลดไขมันแล้วก็เพิ่มกล้ามเนื้อเนี่ย มันจะต้องทำอยู่ 2 วิธี คือการออกกำลังกายแบบ cardio กับการออกกำลังกายแบบ weight training หรือแรงต้านนั่นเองนะคะ การออกกำลังกายแบบ cardio หรือเช่นการวิ่งนะคะ หรือการเดินเร็ว หรือไม่ก็เดินอยู่กับที่ หรือขึ้นบันไดทำอะไรก็ได้นะคะ ที่เนี่ยมีความรู้สึกเหนื่อยนะคะ แล้วก็มีเหงื่อออกอะไรประมาณนี้นะคะ หลักการง่ายๆ ซึ่งประโยชน์ของ cardio เนี่ยจะทำให้ระบบหัวใจระบบปอดนะคะอวัยวะภายในร่างกายของเราทำงานได้เต็มที่แล้วก็แข็งแรง และที่สำคัญก็คือถ้าเราสามารถ maintain การออกกำลังกายแบบ cardio ได้ไปยาวๆนะคะ มันจะทำให้ระบบเผาผลาญของเราดีขึ้น แล้วก็สามารถลดไขมันได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ ถัดมาการออกกำลังกายแบบ weight training เป็นการออกกำลังกายแบบแรงต้าน โดยการใช้การยกน้ำหนัก หรือว่าเป็น body weight นั่นเองนะคะ ซึ่งการออกกำลังกายแบบ weight training เนี่ยมันจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยสร้างกล้ามเนื้อได้ดี และที่สำคัญมันสามารถสร้างเตาเผาของเราได้ดีอีกเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยการออกกำลังกายแบบ cardio กับ weight training เนี่ยมันจะต้องไปด้วยกัน แล้วออกกำลังกายอย่างไรนะคะ ที่ทำให้มันมีประสิทธิภาพ แล้วทำให้เราเนี่ยเพิ่มกล้ามเนื้อลดไขมัน และเพิ่มระบบเผาผลาญได้ดี อันดับที่1นะคะเราจะต้องออกกำลังกายแบบ cardio หลังตื่นนอน 15 นาที อย่างน้อย 15 นาทีนะคะ เพราะอะไร ก็เพราะว่าเราต้องการทำให้ร่างกายของเราเนี่ยดึงไขมันสะสมออกมาเป็นพลังงาน นั่นเอง แล้วในตรงจุดนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาทองของเรามากๆเลยนะคะ จะต้องออกกำลังกายในระยะโซน 2 เท่านั้นนะคะ โซน 2 หมายถึงอัตราการเต้นของหัวใจเนี่ยจะต้องต่ำกว่า 130 ครั้งต่อนาทีนะคะ จะทำให้ร่างกายของเราดึงไขมันสะสมออกมาได้ง่าย ไม่เหนื่อยเกินไป ไม่มากเกินไปนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยร่างกายจะมี after burn ได้เลยนะคะทั้งวัน ข้อที่ 2 คือเราจะต้องสร้างตารางการออกกำลังกายให้มีการ weight training 3 ครั้งต่อสัปดาห์นะคะ เพราะว่าร่างกายเราเนี่ยจะต้องสร้างกล้ามเนื้อโดยการใช้ weight training หรือแรงต้าน หรือเป็น body weight หรือ free weight อะไรประมาณนี้แหละค่ะหาคลิปออกกำลังกายเนี่ยตาม YouTube หรือตาม Facebook ต่างๆ ที่จะสามารถทำให้เราเนี่ยออกกำลังกายในส่วนของก้น ในส่วนของหน้าท้อง ในส่วนของลำตัว แกนกลาง หรือไม่ก็แขน upper lower อะไรประมาณนี้แหละค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการออกกำลังกายแบบแรงต้านหรือ weight training เนี่ยมันจะสามารถทำให้เพิ่มกล้ามเนื้อได้ดีทีเดียว ข้อที่ 3 แล้วเราจะออกกำลังกายแบบ cardio หรือ weight training ในวันไหนเวลาไหนดีล่ะ ออยแนะนำนะคะ ถ้าใครที่จะต้องการสร้างกล้ามเนื้อต้องมีการ weight training ก่อน cardio เสมอนะคะ เพราะเนื่องจากว่าถ้าเราไป cardio ก่อน weight training เนี่ยมันจะทำให้เราแรงตกนะคะ และทำให้เราไม่มีแรงในการ weight training ต่อไปได้ ดังนั้นเนี่ยวันไหนที่มีการ weight training เนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยก็มี cardio เบาๆได้นะคะ หรือว่าวันไหนที่ต้องการ cardio ให้เลื่อนวัน weight training ออกไปอีก 1 วันอันนี้จะดีค่ะ ข้อ 4 นะคะ ข้อนี้เป็นเคล็ดลับของพี่ออยเองเลยนะคะสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาหรือมีเวลาน้อย ออกกำลังกายหลังตื่นนอน 15 นาทีก่อนออกไปทำงานเนี่ยนะคะ ได้ผลดีเลยทีเดียว โดยการออกกำลังกายแบบ HIIT นะคะ HIIT High Intensity Interval Training นั่นเอง เป็นการผสมผสานแบบ Weight Training กับ Cardio รวมอยู่ด้วยกันนะคะ เพราะว่าท่าออกกำลังกายของเขาเนี่ยค่อนข้างเข้มข้นมากๆเลย จะทำเร็วสลับช้านะคะ แค่ 15 นาทีหรืออีกแค่ 10 นาทีเนี่ยก็เหนื่อยมากๆแล้ว ข้อที่ 5 นะคะ อันนี้เป็นเคล็ดลับเลยนะคะ ไม่ทำไม่ได้สำหรับคนต้องการออกกำลังกายนะคะ ก็คือมีวันพักผ่อน 2 วันต่อสัปดาห์นะคะ เนื่องจากว่าการออกกำลังกายเต็มที่มาแล้ว 5 วันติดกันแล้วนะคะ จะต้องมี 2 วันที่วันให้กล้ามเนื้อเขาพักนิดนึง เพราะว่าถ้าเกิดเราออกกำลังกายมากๆเนี่ยจะทำให้กล้ามเนื้อเขาเครียดได้ และร่างกายเราก็เครียดได้ สุดท้ายแล้วเราจะทำการลดไขมันแล้วก็เพิ่มกล้ามเนื้อได้ไม่ดีมากพอนะคะ ข้อสุดท้ายที่อยากจะเพิ่มเติมนะคะ การออกกำลังกายที่ดีเนี่ยชดเชยการกินที่แย่ของเราไม่ได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยออยอยากให้สนใจในเรื่องของสัดส่วนอาหารแล้วก็โภชนาการเป็นหลักเลยนะคะ ส่วนการออกกำลังกายเนี่ยช่วยเสริมเป็นรองนะคะ เพื่อที่ทำให้ร่างกายเนี่ยเพิ่มระบบเผาผลาญแล้วก็สร้างกล้ามเนื้อขึ้นมาได้ ถึงแม้ว่าเรากินดีนะคะ แต่ออกกำลังกายไม่ถูกต้อง หรือออกกำลังกายถูกต้องแล้วแต่กินไม่ดี อันนี้ก็ไม่สามารถลดไขมันเพิ่มกล้ามเนื้อได้อีกเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเพื่อนๆคนไหนกำลังมีปัญหาภาวะน้ำหนักนิ่งนะคะ หรือว่าระบบเผาผลาญเนี่ยมันยังไม่ดีมากพอ ออยอยากแนะนำให้ทักเข้ามาปรึกษาออยได้เลยนะ เพราะว่าถ้าเกิดเราออกกำลังกายดีแล้วทำทุกอย่างดีแล้ว แต่สัดส่วนอาหารเนี่ยยังไม่ถูกต้องนะคะ ยังไงก็ยังลดไขมันไม่ได้ เพิ่มกล้ามเนื้อไม่ได้ดีเท่าที่ควรนะคะ วันนี้ออยก็ขอลาไปก่อน ถ้ามีปัญหาอะไรก็ทักเข้ามาที่ inbox ได้เลยนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาฟรีค่ะ